ตามเครียดพี่น้องเลย
ปลากินปลาตัวนี้
กินปลาตัวนั้น
แค่
มึงกินตัวนี้บ่
เราจะกินตัวนี้มันหลายกว่า
เฮ้ยอยู่พี่หลาย
เฮ้ยเอาตัวนี้มาปลาตัวนี้หน่อยเดียวนี่
สบายดีและสวัสดี สู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ ว่าวกองใส channel จะพาทุกคนไปหา อยู่หากินพี่น้องเลยหาอยู่หากินก็คือช่วงนี้เฮาสิออกไปใส่มองใส่มองน้อย มองสองเส้นครึ่งแล้วก็ เฮาจะมี ใส่เบ็ดนำมื้อนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าแต่โดนละประมาณ เจ็ดแปดเดือนแล้วเฮาบ่ได้ใช้เบ็ด ตอนนี้ใกล้จะฮอดฤดูกาล ใส่เบ็ดแล้วเฮาสิออกไปใส่แต่ว่า ตอนนี้เฮามีแต่เหยื่อ เหยื่อเขียดพี่น้องเอ้ย ปกติเฮาใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อตามปลาอีดจะ ปรากฏจะกินดีเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาลองไปเอาเขียดน้อยเขียด อันนั้น ไปใส่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเป็นจังไดภาคท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ติดตามเบิ่งว่า ผลงานของเฮาหลังจากใส่แล้วจะเป็นแนวไหนเนาะพี่น้องเนาะนี่วันนี้ก่อนอื่นเฮาก็ มาเอาเบ็ดก่อน พี่น้องเลย เอาเบ็ดจากซาวดาม เอาไปจากซาวหลางลองเบิ่งก่อนพี่น้องเลย ถ้ามัน ที่โอเคดีจัง ไปมือเสียบไฟลายน้องเลย สี่หก แปด สิบสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดสาว ลองมาถึงสาวละเนาะ มาพี่น้องเลยมื้อนี้เราไป ไปคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเลยนี่อันนี้มอง มองสี่สี่หลางพี่น้องเลย แล้วก็ อันนี้ละเขียด ลองเบิ่งพี่น้องเลย แต่อยากให้ทาง เอฟ ซี เม้นมาเบิ่งว่าคือช่วงเดือน หนึ่งเดือนสองนี่ใส่เหยื่ออย่าง ป่าจะกินดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราเคยใส่แต่เขียดกับ ปลาอีดเนาะพี่น้องเนาะไปเป็นอย่างไรไป ฝากท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ติดตามเบิ่ง อ่าฮอดบอน ใส่มองแล้วพี่น้องเลย แต่ตอนนี้เราจะเอาว่าจะใส่เบ็ดแถวนี้ ใส่ขึ้นไปหลังจากเราใส่เบ็ดชุดแล้วเราสิ ใส่มองพี่น้องเลย ไปพี่น้องเลยเป็นจังไรไปติดตามเบิ่งนำกัน ว่าผลงาน ของเฮามื้อนี้ จะออกมาแนวไรเนาะ อยู่ภาคคุณนี่โอ้ย สาวประมงเพิ่น ตีมองอยู่ เคาะกุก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  ว่าสิชวนนายพรานอ้ายเพิ่นออกมาไล่มองแถวนี้ แต่มื้อนี้เพิ่นยังแปลงมองก่อนพี่น้อง เนาะ ตามเครียดพี่น้องเลย วิธีตามก็ เราเคยตามรถ ในพานพงเพิ่นล้อเขียนให้ เพิ่นว่าเกาะเกาะปากนั่นนี่เพิ่นว่า เวทก็เวทเบอร์สิบ เบอร์สิบสี่นี่แหละพี่น้องกัน เอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮา ใส่เบ็ดใส่มองแล้วเฮาก็สิได้ กลับ กลับเมื่อผู้ละมื้อเช้าผู้ละพี่น้องเอ้ยเฮามายาม ว่าสิ เป็นจังไดเนาะเพราะว่าเฮาใส่ปะไว้แห้มคืน มื้ออื่นเช้าเฮาจังมายามนำกันเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้ก็ ที่ ผู้ละ ติดตามเบิ่งมื้ออื่นผู้ละแต่ เฮาจะต่อต่อไปนี่ละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ ตะเวนก็ตกแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศ ยามแดง แถว ห้วยมาไล่อันนี้พี่น้องเลย ที่เราเคยมาไล่มองมา ใส่มองแฮมคืนนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ไปวันนี้เราจะพา กลับ วาดเมื่อนอนพักผ่อนย่อนอารมณ์กันซะก่อนพี่น้องเลย โอ้ โอ้ป่าพอกดีขนาด ตัดภาพมา ยามเช้าพี่น้องเลย หลังจากเราใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้ แล้วตอนเช้าเรา ออกมายามเบ็ดยามมองพี่น้องเลยเนาะ เป็นจังไร ฝากท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามบ้าวกองใส่ ติดตามเมื่อว่า เฮายามเบ็ดกับยามมองมื้อนี้มันจะหมานอยู่บ่เนาะพี่น้องแต่อากาศนี่โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกลงบ่มีบ่มีลมมื้อนี้แต่น้ำหมอกน้ำหมอกลงหลายพี่น้องเบิ่งกลัวอยู่โอ้สิมีโอกาสอยู่บ่เนาะคือมีแจ๊ดเบิ่งด่างใดก็ดูน้องเอ้ยหลังทำอิฐนี่โอ้ยเงียบสงัดยังคือเก่าเลยเนี่ยจะปีงอยู่บ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็ยากแท้ๆช่วงช่วงอากาศเย็นดีพี่น้องอากาศเย็นเบิ่งมือเบิ่งมืออื่นมือใดสิพาในพานออกไปนอนอยู่กลางดอนพุ่นเฮ็ดต่างนี้ก็โอ้เป็นหยังบ่ร้อนจักต่างเลยฝากถึง เอฟ ซี เม้นๆบ้าวก็ใส่เด้อเพราะว่าช่วงนี้นี้คันใส่เบ็ดใส่มองนี่เฮ็ดแบบวิธีใดจังได้ครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามเบ็ดนี่เนี่ยเนี่ยเครียดนี่ก็ยังบ่ร้อนจักหลางเลยบ่ฮู้ว่าฤดูกาลนี้เพิ่นใส่เบ็ดใส่มองนี่ก็เหยื่อหยังเนาะใส่เบ็ดนี่ใส่มองเอาว่าเฮาใส่ทุกขนาดมาจบหลังสุดท้ายพี่น้องบ่ร้อนเงียบสงัด เบ็ดซาวซาวมากซาวด่างพี่น้องเลยร้อนแต่สามเด้อสามมากสามด่างนึงบ่ได้ปลาจักตัวโอ้ยอ่ะวันนี้เรามาลุ้นอย่ามองเบิ่งว่าสิพอได้ปิ้งหรือบ่มองก็มองนะมองน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยปกติก็พอได้อยู่ได้กินอยู่โอ้คืออยู่เลยนี่โอ้สองตัวละเออพี่น้องเลยปลาก็น่าจะซ้ำนี้ละตอนหนึ่งอยู่พุ่นก็บ่บ่ถึกปานใดพี่น้องเลยโอ้ช่วงนี้ก็หากินก็บ่อยากมานปานใดพี่น้องเอ้ยบางมื้อนี้บางถ้ามันนั้นจะไปบ้านนาดีพี่น้องเลยจะไปบุญเฮือนพ่อเฒ่าของบ่าวต้อมสาวจ้อยพี่น้องเลยโอ้เมื่อเช้าประมงเพิ่นกำลังตกมองจะไล่มองเอามาปลดที่เฮือนพูนปาด ไปวันนี้พี่น้องเลย เมื่อปลดป่าอยู่ อยู่บ้านพุ่นละอยู่เฮือนพุ่นละพี่น้องเลย ตะเวนก็กำลังขึ้น รับขอบฟ้า แถวนี้คือสิแล่นได้ เพราะว่าน้ำหมอกหลาย บอบบี้กินปลายังบอบบี้
เออ
ฮะ
กินปลากินปลาตัวนี้
กินปลาตัวนั้น
แค่
มากินตัวนี้วะ
เราจะกินตัวนี้มันหลายกว่า
เฮ้ยอยู่พี่หลาย
เฮ้ยไอเอาตัวนี้มาปลาตัวนี้หน่อยเดียวนี่เออเออ ไอ ไอเอา